สวัสดีค่ะชาวปีขาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บรรยากาศความรักหรือว่าดวงความรักของคุณในปี 2567 เนี่ยจะเป็นยังไงกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตค่ะ ณัฏฐ์จะเริ่มต้นจากบรรยากาศความรู้สึกของคุณนะคะ อันนี้คุณสามารถดูได้ทั้ง 3 สถานะความสัมพันธ์เลย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในความสัมพันธ์ของคนโสด คนที่มีคู่แล้ว มีสามีภรรยาแล้วนะคะ มีแฟนหรือว่ากับอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน 3 ใบนะคะ กับบรรยากาศความรู้สึก ของคุณในช่วงของปี 67 ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ความรักค่ะ สำหรับชาวปีขาลนะคะ คือณัฏฐ์มองว่าชาวปีขาลเนี่ยในช่วงของปี 67 นะคะ คือคุณนะคะจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของ คนอื่นมากเท่ากับเรื่องของใจตัวเอง คือคุณอาจเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมันขึ้นมาเลยก็คือคุณอาจจะไปเที่ยวหรืออะไรต่างๆ แต่คุณไม่ค่อยได้อัปเดตหรือว่าลงรูปในสื่อโซเชียลต่างๆ ก็คือไปเที่ยวถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความสุขของเรา อาจจะไม่ได้ลงเพื่อที่จะให้คนอื่นรับรู้ว่าเราไปไหนมา หรือว่าเรากำลังทำอะไร และในขณะเดียวเองอ่ะตัวคุณเองก็ลดความรู้ความอยากรู้อยากเห็นนะเกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้านไปเยอะมากๆ ก็คือหันมาสนใจเรื่องของ ภายในเรื่องของตัวเองมากกว่าเรื่องของคนอื่น คือมันรวมไปทั้งคนพอพูดถึง part ของความรักแล้วเนี่ยมันรวมไปถึงการที่คุณแบบ อาจจะไม่ได้สนใจความรู้สึกของคู่ของคุณอันนี้ด้วยนะคะ คือมองแต่เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเอง จะเป็นในลักษณะนี้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่กับบรรยากาศของแต่ละความสัมพันธ์ แล้วก็บางทีชาวปีขาลในช่วงของปี 67 นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม มีโอกาสได้ไป ทำบุญนะคะ จะเป็นแนวของการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์เดินจงกรมอะไรแบบนี้ค่ะด้วย มันก็เลยทำให้คุณแบบไม่ค่อยอยากที่จะรับรู้เรื่องของคนอื่นนะคะ อยากที่จะรับรู้เรื่องของตัวเองแล้วก็เหมือนเรียนรู้คุยกับตัวเองมากกว่านะคะ การไปทำสมาธิหรือว่าวิปัสสนาบางทีชาวปีขาลนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรภายในจิตใจก็ได้จนทำให้มันเป็นเหตุทำให้คุณนะคะ ต้องไปสงบสติอารมณ์แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าในตัวไพ่อะค่ะถึงแม้ว่าจะไปวิปัสสนาไปสงบสติอารมณ์ก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะไอ้ความ คุกรุ่นไอ้รักโลภโกรธหลงหรืออารมณ์อะไรบางอย่างค่ะมันยังคงอยู่แล้วก็เห็นแบบชัดเจนบางทีอ่ะคนที่มีอิทธิพลกับชาวปีขาลนะอาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกก็ได้ลัคนาหรือว่าราศีพิจิกนะคะก็ได้เหมือนกัน เนาะหรือแม้แต่กระทั่งชาวปีขาลเองอาจจะอยู่ในลัคนาหรือว่าราศีพิจิกก็ได้นะเพราะว่าตัวไพ่ขึ้นมาโอเคทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์เริ่มต้นจากคนโสดก่อนค่ะ คือไพ่3ใบออกมาบ่อยมาก3ใบนี้นะคะ สำหรับคนโสดของชาวปีขาลเนี่ยคือมีคนเข้ามาหาคุณนะคะเพียงแต่ว่าคุณเลือกที่คุณอาจจะไม่สนใจอาจจะเป็นบรรยากาศความรู้สึกจากแถวแรกก็ได้เนาะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆอ่ะคุณอยากที่จะฮีลใจตัวเองมาก่อนบางทีคนปีขาลในปี67เนี่ยในปี66นะคะปีก่อนหน้านั้นน่ะ คุณอาจจะอกหักแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้จริงๆคุณก็เลยเลือกที่จะแบบยังไม่สนใจใครแล้วบางทีอะค่ะคนเหล่านั้นที่เข้ามาหาคุณนะคะอาจจะเข้ามาด้วยอะไรบางอย่างโดยที่คุณรู้จุดประสงค์ของเขา ก็ได้ และในขณะเดียวกันตัวคุณเองค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่สวมหน้ากากเพื่อที่จะเข้าหาฝ่ายเขาก็ได้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่านะตอนนี้ฉันอยากปล่อยวางมากกว่าฉันยังไม่อยากแบบ จะยุ่งวุ่นวายกับใครเพราะบางทีไอ้สิ่งที่คุณบอกคนเหล่านี้ไปอะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอะมันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริงก็ได้นะคะมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะของการพูดคุยกันอะ ดังนั้นคุณก็เลยพูดไปแบบไม่ได้จริงจังอะไรอะค่ะเพราะว่าถามว่ายังไงเพราะว่าคุณก็ยังไม่ได้สนใจแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงการที่อยากจะมีใครจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ การที่โดนปฏิเสธหรือว่าโดนหมางเมินหรืออะไรบางทีนัดมองว่าอาจจะเป็นคนเหล่านั้นที่ไม่ใช่ตัวคุณตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจกับไอ้ความรู้สึกหรือว่ากับความสัมพันธ์หรือว่ากับสิ่งที่เขาทอดสะพานมาให้คุณนะคะก็ได้เหมือนกัน นะคะอันนี้สำหรับคนโสดนะสรุปก็คือคนโสดยังไม่สนใจใครค่ะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะเพราะว่า เขาชื่นชอบในความเป็นคุณนะ คุณมีแบบ สิ่งที่เขาแบบเขารู้สึกชอบอะค่ะเขาก็เลยอยากเข้าหานะคะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วกันบ้าง โอ้ ค่ะขอให้ดูโดนมาดูสีใบสุดท้าย สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะจะมีคนบุคคลที่3เข้ามา เดี๋ยวก่อนนะ นัดต้องปิดตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้ AI ก็แยกไม่ออกนะคะ ว่ายังไง อ่ะโอเคคือสำหรับ คนที่มีคู่แล้วนะคะค่อนข้างที่จะหลงแฟนเลยเป็นช่วงเวลาของความหลงไหลคลั่งไคล้แล้วมันก็ไม่ใช่การหลงแบบฉาบฉวยด้วยนะเพราะว่าคนที่มีคู่แล้วค่ะมันคือแบบคุณแบบรักของคุณจริงๆอ่ะฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหมอ่ะจะเป็นในลักษณะนี้นะคะเพียงแต่ให้เรามันระวังในเรื่องของบุคคลที่3ที่จะเข้ามาในช่วงของปี67นิดนึงว่ามันอาจจะมีผลกระทบหรือว่ามีความเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ของคุณ การทะเลาะเบาะแว้งที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะทะเลาะจากเรื่องของคนอื่นแล้วกลับมาเป็นเรื่องของเราได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังแล้วก็เวลาที่จะไปเที่ยวไหนหรืออะไรเงี้ยค่ะเราให้ดูสถานที่เที่ยวท่องเที่ยวดีๆนะคะดูที่พักดีๆบางทีคุณอาจจะโดนหรือว่าเจอการแอบถ่ายหรือว่าการแบบหลอกลวงนะคะก็ได้การหลอกลวงในที่นี้อาจจะคือสมมติว่าไปเที่ยวแพ็กเกจหรูหราแต่จริงๆแล้วสภาพอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดก็ได้หรืออะไรบางอย่างที่คุณสองคนทำร่วมกันที่มันไม่ใช่การท่องเที่ยวอะค่ะ อาจจะเป็นธุรกิจที่ทำร่วมกันเขาอาจจะ เข้ามาแบบขายฝันแบบสวยหรูอะค่ะแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ดังนั้นดูดีๆเช็คให้มันรอบคอบดูทุกอย่างด้วยความเป็นจริงอย่ามโนหรือว่าอย่าเพ้อฝันไปนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะคือไพ่ใบนี้นะก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นการเกี่ยวโยงกันมันเป็นความหลงไหลอ่ะมันเป็นความหลงไหลคลั่งไคล้รักใคร่กันโรแมนติกกันสุดๆซึ่งไพ่ใบเนี้ยมัน มาเกิดอยู่ใน ของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วอะ ณัฏฐ์มองว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะโอเคถือว่าโอเคนะทีนี้ต่อมาค่ะเรามาดูคนสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอันนี้คือบางทีคุณอาจจะได้เจอพวกที่เขาเรียกว่าเป็นพวกชอบควบคุมอะ ดังนั้นให้ระมัดระวังดีๆนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือไพ่ขึ้นมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งณัฏฐ์ก็มันก็อาจจะมีความเป็นปีขาลอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าปีขาลเนี่ยเป็นคนที่ มีพลังอำนาจนะคะอาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ลองสังเกตตัวเองหรือบางทีอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะหรือว่าคนที่คุณคุยด้วยก็ได้ คุณจะได้เจอคนที่เขาเหมือนกับอารมณ์เหมือนล้างสมองอ่ะคุณอาจจะมองภาพเปลือกนอกเขาว่าเป็นคนดีมากๆหรือว่าดูเป็นคนใจดีเป็นคนที่หวังดีต่อคุณแต่จริงๆแล้วอ่ะลองมองอีกชั้นหนึ่งลองมองอีกชั้นหนึ่งจริงๆว่าสุดท้ายอะค่ะเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่จริงๆหรือเขาแค่ชอบที่คุณไปชอบเขาหรือเขาชอบที่คุณทำตามเขา หรือเขาชอบที่คุณแบบเอาใจเขามากกว่าการที่เขาชอบคุณที่การเป็นคุณจริงๆไพ่3ใบอะมันสอดคล้องกันมากสำหรับชาวปีขาลคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนลองสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันเป็นคุณหรือว่ามันเป็นเขา ถ้าเกิดว่าเป็นตัวฝ่ายเขาที่เป็นแบบนี้ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์นี้ให้ดีระวังการเกิดเรื่องไม่คาดฝันไม่คาดคิดเกิดขึ้นทำให้มันมีความเกี่ยวพันกันไปอีก การแบบการท้องการมีเบบีหรือว่าการมีลูกหรือการมีอะไรพยายามอย่าทำอะไรร่วมกัน ทุกอย่างอย่าทำอะไรร่วมกันจะดีที่สุดนะคะในปี2567นะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับชาวปีขาลหรือว่าปีเสือนะคะคอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์นะคะแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะในช่องเนี่ยยังมีคลิปอีกหลายคลิปหลายหัวข้อมากๆเลยให้ไปเลือกชมกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะสวัสดีค่ะ